สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวยโสธร บ้านเกิดเราเอง ยโสธรไม่ได้มีดีแค่ลาบ ส่วนจะมีอะไรเราไปดูกัน ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวาน นี่ก็เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของยโสธรค่ะ ที่ทุกคนไปทุกคนจะต้องไปเช็คอิน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอำเภอมหาชนะชัยบ้านเกิดเรากันนะคะ พาไปชมประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลก ไปกันเลย มาลัยข้าวตอกที่ชาวบ้านจัดทำขึ้น มีความเชื่อทางด้านพระพุทธศาสนาว่า เป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ โดยเรียกกันว่าดอกมณฑารพ โดยงานมาลัยข้าวตอกจะมีการจัดงานขึ้นในวันที่ 13 ค่ำเดือน 3 ก่อนวันมาฆบูชา 1 วันค่ะ ในการร้อยมาลัยให้ได้มาลัยสวยงาม ชาวบ้านจะเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวที่สวยที่สุด นำมาร้อยเป็นพวง ให้ได้สายที่ยาวที่สวย เรียง เลือกเม็ดแต่ที่สวยที่สุดค่ะ ในการร้อยมาลัยจะใช้ความประณีตมาก ซึ่งการจะได้มาแต่ละพวง ใช้เวลายาวนานมากค่ะ พอได้เป็นสายเป็นเส้น ชาวบ้านก็จะนำมาลัยข้าวตอกค่ะมารวมกัน ร้อยถักเปียให้เป็นมาลัยสวยงาม ซึ่งมาลัยแต่ละอย่างแต่ละแบบก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้เรียกว่ามาลัยสายเดี่ยว แล้วก็ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้เพิ่มความสวยงามให้กับมาลัยยิ่งขึ้นค่ะ ประเพณีมาลัยแห่ข้าวตอกถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวยโสธรและอำเภอมหาชนะชัยค่ะ ประเพณีมาลัยข้าวตอกถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก และหนึ่งเดียวในประเทศไทย อยากจะเชิญเพื่อนๆนะคะ มาดูที่อำเภอบ้านเกิดของเราอำเภอเล็กๆ มหาชนะชัยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะสวยงามมากกว่าจะได้มาแต่ละเส้นละสาย ใช้เวลาในการร้อยยาวนานมากเลยค่ะ ภายในงานจะมีการจัดประกวดร้อยมาลัย พอสิ้นสุดงานประกวดค่ะ ชาวบ้านก็จะนำมาลัยสวยงามถวายแก่วัดค่ะ มาลัยข้าวตอกที่บ้านเราค่ะ หลักๆจะมีอยู่2แบบค่ะ จะเป็นแบบข้อแบบนี้เลย สวยใช่ไหมคะ แบบข้อนี้จะขั้นตอนในการทำนี้จะค่อนข้างยาก แต่ว่าความสวยงามนี้สวยงามมากๆค่ะ พิเศษสุดๆ มาลัยข้าวตอกที่นำมาประกอบจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรค่ะ ในส่วนของมาลัยที่ชนะการประกวดและมาลัยทั้งหมด ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จะนำมาลัยไปถวายแก่วัดสำคัญของตัวอำเภอค่ะ เช่นวัดหอกล่องของตัวอำเภอมหาชนะชัยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ